นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
จำปาจำจำปาดง
อันนั้นจำปาดงเฮาแล้วแล้วก็
ครับเชิญนั่ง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 ครับ
ก็ที่บ้านอันอันนั้นนะ เอาเขาจะลงหน้าหนึ่ง
ครับผม
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
เอาลง
ขออนุญาตครับ
เอาลงหน้าเฮานี่ล่ะ
ขอบคุณค่ะ ปกติก็สิไปบ้านอันโคกกล้อง
สวัสดีค่ะ จ้า
เราคนไทย
น้ำก่อนครับพี่น้ำ
โคกกล้องแล้วก็
เนาะ
วันนี้ FC มา
ผู้ไทยบ้านโมงค่ะ
อันนี้ที่รองรับ FC นะคะ
นายยมแล้วก็บ้านโมง
อ๋อครับ
คือค่อยเนี่ยเป็นคนบ้านโมง
อยู่ในตัวอำเภอ
เป็นนั่นเลยเอ่อได้ยินข่าวว่าทุกคนมาอยู่หมองนี้
อ๋อเป็นคนบ้านม่วง
อ่ะดีแหละเนาะให้คนละดี
ว้าย สุค่อยเป็นเบิ่งคนกกกอก
บ่ไปบ่ฮอดกกอกผู้
อันผู้เลยซื้อต่อยกกอกมาอยู่บ่มื้อนี้นะ
นี่ล่ะไปเบิ่งสาวผู้ไทยงามค่อยเนาะ
ผู้เบาะเลขคือมื้อนั้นน่ะอยู่กกอกนะ
เบิ่งอยู่ค่อยเบิ่งเจ้านี่เอ็นเวนี่ก็กี้นี่ก็เบิ่งอยู่กับโผเมสุเจ้าแม่นเบิดทุกคน
บ่ อ๋อครับ ครับผม
อีนางเคซีคนโสดก็เบิ่ง
สวัสดีค่ะ
โอ้รู้จัก
นางคาทีบอก
สวยเลยเนาะ
จักละเบิ่งอย่างหาดา
ครับ
ครับ
เว้าก็เว้าการเมืองก็มีเบิ่งแต่ว่าไปเห็นเห็นได้ให้เอ็นหน้ากันแล้วว่าเอาคือเป็นตะคักใช่ปะขี่รถทางก็ดีบ่ค่อยเข้าทั้งคนน้ำเพลงดอกทั้ง
บังลุงพล
ครับ
โขง
มื้อนี้ก็เลยเฮา
มือนี้มันยังทันได้ขำ
โอ
ก็เลย้ว่า
ตั้งใจสิมาว่า มันติดตั้งดำก็เลยปะเออติดพัก
ก็เลยว่าคิดว่าเขาไปรอเบิ่งดูก็ซั่น
ครับ
ก็เลยเห็นสุเจ้าเอ็นเนี่ยแต่ว่าเออโอเคอยู่
ทราบข่าวจากสายครับว่าลุงอยู่แถวนี้ครับผม
นี่จะไปเบิ่งยูทูบตลอด
เบิ่งตลอดนะ
เบิ่งเลยทีนี้แหละตอนแรก
อ๋อบางจากยูทูบเนาะ
เห็นว่ามีซื้อทีแต่ว่าเอ๊ะทีทางใด
จะคอยติดตามแล้วตลอดตั้งแต่แรกๆ
เลยได้ยินคนหนึ่งละว่าอยู่บ้านอัน
ครับ
นี่ล่ะ บ้านยังไงมันห้วยน้ำเพงมันบอก
แต่คอยก็เป็น FC อยู่ตลอด
ครับ อื
ก็เลยเออแต่ว่าเอาอยู่คือคือเฮามีตัวเฮาบ่ต้องไปเบิ่งกุ๊กกอก
ม
ไปเทื่อนึงแล้วเนาะไปกกอกนะก็แต่เดินเลยก็เฮาเข้าไปนะ
โอ้ยตั้งแต่แท้ดูโควิด
อ
เนาะ
อีนั่งในเสาอยู่สิเลย
ื ม
เจ้าอยู่นี่ครับจำปาดง
โอ้ยอยู่จะป่าบ่
โอ้เจะอยู่บ้านจำปาดง
เอาก็อยู่คือเคยนี่เนาะ
พักอยู่นี่พาเดี๋ยวบ่พักอยู่นี่
บอกสุเจ้าพักอยู่ไสจะป่านี่บอก
อยู่จำปาดงนี่นะครับ
โอ้ยอยู่ไกลๆหนึ่งเนาะ
อ๋ออยู่จำปาดง
อยู่หน้า
ลงสี่ครับ
โรงสีโรงเอ่อซื้อข้าวน่ะไหม
เออเออ เออเออ
บอกโอ้โอ้โอ้
คือโรงเรียนน่ะไหม
น้องสาวค่อยก็อยู่อันใกล้ๆหั่นละ
เออเออ มีไกลมีไกล
ระวังเหยียบด้วยข้างหลัง
เออเอาอันนี้คือคือได้เอ็นไหมได้อันนั้นไหมบ่
มันเอ็ดมันมันขายน้ำอยู่โรงน้ำ
โอ้อันนี้ล่ะคัดนาครับ
มันเป็นแบบนี้ครับผมเขาเลยเอามาทับ
มันมันเป็นเลยคัดนาครับเป็นอย่างนี้
ให้มันเรียบเรียบ
ฝนตกวันนั้นครับ
กันยังว่าเหลวเมื่อเมื่อคืนนี่แต่ว่าโอ้ยไฟที่จริงรอดเดียวกันเลยเฟ้อซุมเจ้าเอาอ้อไปนะไปเฮือป่ากินน่ะนะ
เนาะ
ครับผม
เอาไอ้ไอ้นั่นน่ะเนาะ
ผมเอาไปให้ปลากินว่างนึงครับผม
อืม
ใช่ใช่ไม่ไม่เอาไอ้นี่หลอดนี่ไป
เอาไฟ
เอาเสาไปตั้งแล้วเอานี้มันส่องตรงโน้นเลย
อ๋อ ให้แมงเม่าบินไปตรงนู้น
ยายคุณจิกวะตีตีมันวะไฟเพิ่นก็หลายดงหลายดงเอามาจุบเดี๋ยวแม่งเมา
ใช่ วันนี้แมงเมากับมันหยุ่มเลยเนาะกันแต่ว่าที่จริงรอดเดียวกันเลยเฟอร์
ครับ อืม
เอาอ้อทั้งนอกผุนถ้ามันเหลวเห็นไปเศษคือต้นไหมผุนเอาให้มันใส่นะ
แม่งเมาแล้วเขาหาเพิ่นแล้วเนาะ
ก็เลยตอนแรก ไปจับจอบซนทางนั้นมันมีแมนตัวตัวตัวคอยขี่รถไปรอ
มันต้องอยู่ติดติดถนนเลยวะแล้วก็เป็นเป็นเป็นโซนมั่นพร้อมกันเลยวะ
มันแล้วว่าเอ๊ะเห็นเลยติด อืม นั่นแหละก็เลยเร็วได้อยู่บ่กลับรถได้อยู่บ่
ได้ครับผม
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับข้างหน้านะครับ
ข้างหน้ามันเป็นสามแยก
ครับรถได้อยู่
บอก
วนรถได้
ไว้สักขออนุญาตอยู่ดีไม่แห้งทุกคนเด้อ
คร
โชคดีโชคัดีร่ำรวย
บ
อันแนะนำ
ร่ำรวยนะ
ต่อ
คนละคน
คะ
ต่อไปวันนี้ก็สิได้ไปกกอกแล้วเนาะมามาหาอยู่นี่แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
เออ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 เอาเฮ้อ เฮ้อพระเดียวฮักแห้งเดียวฮะแหละเนาะคนเฮาเนาะมีน้ำใจกับกันเนาะ
ครับ
แต่คอยติดตามตั้งแต่คลิปแรกก่อนเราติดตามนะตั้งแต่เรื่องลุงพลคลิปแรก
ซื่อสัตย์ต่อกัน เออ สุค่อยเบิ่งอยู่แต่เรื่องแรกก็เลย
ครับ
คือเฮากะ เบิ่งไปก็คิดว่า มันไม่มีเหตุ ไม่มีเหตุมีผลเนาะที่จะ เนาะจักรวาลนั่นเลยเนาะ
ครับผมครับ
ก็เลยนั่นแหละ
ค่อยๆค่อยๆมองทางโบก
ครับผม
เอาโอเคเอาขอบคุณหลายๆค่ะจ้า
โอเคครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าฮู้จักละบัดนี้นะ
ครับผมนี่ก็เป็น FC จากบ้านม่วงนะฮะทุกท่านเนาะอยู่
อยู่เพอมาจอบดู
มันได้หลายๆหลาย
ใกล้ๆนี่เองครับก็แวะมาหาลุงพลมาให้กำลังใจทีมงานยูทูบเบอร์สายลุงพลกันนะฮะทุกท่านเนาะเป็นที่ยินดีนะครับ
FC มาให้กำลังใจค่ะ
ครับก็ลุงพลอยู่ที่ไหน FC ก็ตามไปให้กำลังใจนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็อัปเดตไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป จะอัปเดตสถานการณ์เรื่อยๆให้กับพี่น้อง FC ทุกท่านได้รับชมกันนะฮะรายงานสดจากช่องช่างพงไอเดีย Channel นะ
ไปไปหาเงินลูก
สวัสดีครับ
เราก็รอขัดหน้าปูนอยู่
ไหลนี่